สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดราชวัตรนะคะลิศพามาร้านป้านิภาพรค่ะป้านิภาพรก็จะมีพวกข้าวกล่องนะคะแล้วก็พวกผัดหมี่อาหารกล่อง แล้วก็มีขนมด้วยขนมหวานสิบบาทเดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะว่าเช้านี้คุณป้ามีอะไรให้ทาน คุณป้านิภาพรสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณป้าน่ารักจัง
ค่ะดีค่ะ
วันนี้คุณป้ามีอะไรให้กินบ้างคะ
มีมักกะโรนีค่ะหมี่กะทิ
หมี่กะทิ
แล้วก็คั่วไก่ค่ะ
หมี่กะทิน่ากินจังเลย
แล้วก็ หมูสับกับไส้กรอกค่ะข้าวผัด
อันนี้เป็น คั่วไก่นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ใช่
เส้นใหญ่ ข้าวผัดไส้กรอก
แล้วก็ต้มลูกเดือยด้วยค่ะ
ต้มลูกเดือยนี่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลย
ใช่ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานด้วยใช่ไหมคะป้าขายสิบบาทเองแล้วก็พวกอาหารกล่องข้าวกล่องแบบนี้ก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ใช่
ป้านิภาพรขายมากว่าสี่สิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ย
นานมากอ่ะเพื่อน
หกสิบกว่าแล้วตอนนี้
คุณป้าหกสิบกว่า ตรงนี้ก็คือตลาดราชวัตรค่ะเพื่อนๆคุณป้าอยู่ทางหน้าตลาดนะคะแล้วก็มาทางด้านซ้ายนิดนึงค่ะอยู่ตรง หน้าร้านยา เอส พี Pharma นะคะ นี่ค่ะ ตรงไปก็คือปากทางเข้าตลาดก็หมูทอดราชวัตรค่ะเพื่อนๆ ขายอยู่ข้างๆกับอ่ากุยช่ายเนี่ยนะคะ แล้วคุณป้าไม่ได้ขายทุกวันแล้วขายแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพระ
แล้วก็วันพระค่ะ
ทำคนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็ได้กินรสมือคุณป้าเนาะ
มีแต่ขาประจำอะค่ะ
ถ้าคนขาประจำก็จะรู้จักหมดแล้วเพราะคุณป้าขายนาน ตอนนี้ที่ลิศมาก็ประมาณยังไม่เจ็ดโมงนะคะยังเช้าเช้าอยู่เช้ามาก
ค่ะ
น่ากินค่ะเดี๋ยว ซื้อใส่บาตรก็ได้นะคะเพราะว่ามีมีน้ำด้วย
ค่ะใช่ขายใส่บาตรด้วยค่ะ ถ้าขายใส่บาตรนี่ชุดละสามสิบเองทั้งขนมทั้งน้ำเลย
น้ำห้าบาทเท่านั้น
รวมไปเลยทั้งน้ำทั้งขนม
ก็รวมหมดแล้วอุ้ยมีขนมด้วยค่ะ คุณป้าขายเหมือนเป็นอาหารเช้าใส่บาตรเลย
ใช่ขายแพงก็ไม่ได้ลูกค้าเกรงใจเขาก็เอาทั้งน้ำทั้งขนมห้าบาทก็
เกรงใจลูกค้า <laughs> คุณป้าเราจะได้อะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกขาประจำทั้งนั้นไง
เราขายเพราะว่าเราทำมานานนะ
ใช่ขาประจำทั้งนั้น
ถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็เหงาไหม <chuckles>
ใช่ก็มีมั่งต้องออกมาขายมั่งไม่งั้นโรคเยอะ
ใช่ค่ะ เราเราเหมือนเราก็ได้ทำอะไรได้ออกกำลังกาย
ใช่ได้ออกกำลัง ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกับใครนะคะ ได้เจอคนนู้นคนนี้
มีเพื่อน
<chuckles> ได้มีเพื่อนใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนเคยทำอาชีพค้าขายได้เจอคนเนี่ย มันก็จะเหงาถ้าอยู่อยู่แบบอยู่อยู่บนบ้านอย่างเดียว
ดีใจ ได้คุยได้อะไร
ตรงนี้ของกินเยอะนะคะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็ของกินเพียบเลยอ่ะ
ค่ะ ราชวัตรเยอะมีช่วงช่วงเย็นด้วย
ค่ะเป็นทั้งตลาดเช้าแล้วก็ตลาดเย็นนะคะ ช่วงเย็นนี้ก็จะเริ่มประมาณห้าโมงอะค่ะ ถึงประมาณสองสามทุ่มนี่ก็จะมีนะคะ ดูชัดๆดีกว่า
เอาน้ำขวดไหม
เป็นตลาดเก่าแก่แล้วอะค่ะ ตรงเนี้ย
เดี๋ยวกันก่อน
แล้วก็คนขายก็จะเป็นคนขายที่แบบขายมานานมากแล้วนะคะ คุณป้าไม่รับทำส่งแล้วใช่ไหมคะ <chuckles> ทำส่งอยู่ไหมคะยังทำส่ง
อะไรนะ ไม่เอาแล้วมีคนเคยมาเอาแต่
ไม่เอาแล้ว
ทำไม่ไหว
<chuckles> ป้าทำไม่ไหวค่ะ เอาแค่นี้เอาพอดีพอด
ใช่เอาแค่หีน้าร้านเราพอแล้ว
เอาแบบแก้เหงาแก้แก้ปวดแก้เมื่อยได้เจอคน <chuckles>
ค่ะ
นี่น่ากินทุกอย่างเลย แล้วก็จะสับสับเปลี่ยนกันไปไหมคะทำแบบอื่น
ค่ะ
จะทำแบบอื่นด้วยไหมคะ
ได้
ได้นะคะ
ก็จะมีผัดไทยกับข้าวหมกไก่
มีผัดไทยแล้วก็ข้าวหมกไก่ด้วยนะคะ
แล้วข้าวหมกไก่
แล้วก็ขนมก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
มีถั่วเขียวด้วย
อ๋อมีถั่วเขียวก็เป็น
สองอย่างมันเป็นสุขภาพ
เน้นเพื่อสุขภาพแหละ แล้วก็ใส่บาตร
ได้
จัดเป็นชุดเสร็จเลยแบบมีถั่วเขียว
ใช่ สามสิบบาทเอง
มีขนมแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าวกล่องน้ำใส่บาตรสามสิบเอง น่ารักอ่ะใจดี
อะไรคะ
ถ้าตรงไปอีกสักประมาณร้อยเมตรนะคะ ก็จะเป็นโจ๊กเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีโจ๊กเตาถ่านนะคะ เกือบถึงสี่แยกมาแล้วหนูไม่กวนคุณป้านานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ขายของดี
อะไรคะ
ดูดูอีกรอบ
วันนี้ลูกเดือยอะ
เนี่ยลิชอบกินอันนี้หมี่กะทินะคะ
สองนะ
ถ้าหมี่กะทิเนี่ยรสมือคนโบราณนะเขาจะทำหอม
เข้าไม่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะเอาอะไรคะ
ข้าวผัดข้าวผัดไส้กรอก
มีสองชั้นนะข้าวผัดกล่องนะ
<chuckles> มีมีมีมิวสิก <chuckles> อร่อยไหมคะร้านคุณป้า
ห้าสิบหกสิบ
อ๋ออร่อยครับ
อร่อยนะคะ ซื้อทุกวัน
ดูคนทำก็รู้ไม่อร่อยฮะ
<chuckles> ดูคนทำก็รู้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะส่วนมากจะขาประจำเยอะ
อ่าพี่บอกซื้อทุกวันเลย
ค่ะ
ของหนูเอาหมี่กะทิค่ะคุณป้า แล้วก็เอาข้าวผัดไส้กรอก <chuckles>
มีกะทิในสามรสนะคะ
เดี๋ยวนี้ จ้ะเป็นเปรี้ยวมา
แล้วก็เอาอะไรคะ
เอาข้าวผัดไส้กรอกค่ะ อยากกิน
สี่สิบห้าพอแล้ว
ไม่เอา
เอาเถอะ
ไม่ไม่เอาค่ะ
เขาคือขายจำนวนเยอะอุ้ย
อุ๊ยสแตมร่วง <laughs> สแตมเซเว่น
แจกกระแตมด้วยเหรอ
<laughs> หนูไม่สะสมหนูใช้เลยคุณป้าห้าสิบค่ะ <laughs>
เอาเลยเหรอ มีอยู่มีอยู่สะสมไม่เหมือนกัน
สะสมเอาไปแลกอะไรคะ ไม่เอาไม่ได้อะไร
ไม่รู้จะแลกอะไร
แป้ง <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย ขอบคุณนะคะ ที่ทำกับข้าวไม่แพงให้คนอื่นได้กินนะคะ
เอาเลยค่ะ ค่ะ คนไม่ค่อยมีเขาก็ได้กินเนาะ
ใช่ค่ะ ได้กินของไม่แพงแล้วก็รสมืออร่อยอร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านข้าวกล่องนะคะ ป้านิภาพรค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็คุณป้าก็ขายตั้งแต่ประมาณกี่โมงคะ หกโมงเช้า
อะไรนะคะ
ขายตั้งแต่ประมาณกี่โมง
ตีห้า
ตีห้า ตีห้ามานี่เจอแล้วนะคะ
ตีห้าต้องออกมาจัดของแล้วก็ต้องออกมาทำเป็นกล่อง
ตีห้า แล้วก็ประมาณถ้าเร็วก็ประมาณแปดโมงก็หมดแล้ว
ตีห้าเลยแหละ
อ๋อ ตีห้า แล้วก็ถ้าหมดก็ประมาณแปดโมงเช้าหมด
ตีห้าเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ค่อยมีคนก็เลยสิบโมง
แปดโมงถึงสิบโมง ค่ะ ก็แวะอุดหนุนกันนะคะซื้อใส่บาตร
สิบโมงกว่า ใส่บาตรด้วย
นะคะ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ เอ้ยไม่ใช่วันหยุดวันหยุดอ้าววันหยุดนักขัตฤกษ์วัน
วันหยุดวันอะไรนะคะ นักขัตฤกษ์
วันหยุดวันพระอะไรพวกนี้นะคะ
มันจะมีคนหน่อยไงวันธรรมดาไหว้วันศุกร์เหรอ?